คุณเคยฉีดวัคซีนโควิด โดยเฉพาะยี่ห้อแอสตราเซเนกาหรือเปล่าครับ ถ้าคุณเคยฉีดแล้วคุณจะต้องทำศัลยกรรม คุณต้องระวังตัวให้ดีเลยนะครับ ใครอยากรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมยังไง ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วย ทุกคนจะได้ปลอดภัยจากการทำศัลยกรรมด้วยนะครับ แล้วรีบไปฟังกันเลยฮะ จากในข่าวนะครับเขาออกมายอมรับแล้วนะว่าวัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเกิดเส้นเลือดดำอุดตันได้ เกล็ดเลือดต่ำได้ แล้วคุณก็คงสงสัยสินะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับการทำศัลยกรรม ผมบอกให้ว่ามันเกี่ยวมากเลยนะครับ เพราะว่าการทำศัลยกรรม โดยเฉพาะการทำศัลยกรรมใหญ่ ที่ต้องดมยาสลบนานเกิน 45 นาทีเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเกิดหลอดเลือดดำอุดตันได้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องฉีดวัคซีนโควิดเลย แล้วเขายอมรับว่ามันทำให้เกิดปัญหาหลอดเลือดดำอุดตันได้ง่ายมากขึ้น นั่นแปลว่าคุณมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะเกิดหลอดเลือดดำอุดตันหลังจากการทำศัลยกรรมจริงไหม นั่นเลยครับคือความน่ากลัวของการทำศัลยกรรมหลังจากที่คุณฉีดวัคซีนโควิดเข้าไป ดังนั้นอันนี้คุณต้องฟังแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนเลยนะครับ ก็แปลว่าถ้าคุณหรือเพื่อนของคุณเคยฉีดวัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาไปเนี่ยแล้วคุณจะต้องไปทำการทำศัลยกรรมที่ต้องดมยาสลบนานเกิน 45 ที เช่นการทำหน้าอก ตัดหนังหน้าท้อง ดูดไขมัน คุณต้องแจ้งแพทย์ให้เขาเตรียมตัวระวังเอาไว้ คุณจะได้ปลอดภัยรู้ปะเพราะว่าถ้าแพทย์เขาไม่รู้เขาอาจจะไม่ทันระวังนะ และคุณอาจจะเกิดอันตรายได้ไงครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนด้วยนะฮะ